สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeam นะครับ วันนี้บุญรอดพามาดูทีมงาน ในอำเภอแถวๆ บ้านของบุญรอดนี่แหละฮะ เจ้าโคมาสุ PC 120 รุ่น 5 ฮะ โอ้โห คันนี้ ตะเวนขุดบ่ออยู่แถวนี้ ไม่ใช่น้อยๆนะ กี่บ่อแล้วล่ะ 1 2 3 4 4 บ่อแล้วครับคันนี้ สงสัยเพิ่งเสร็จจากบ่อข้างในนู่นมาฮะมาลงบ่อตัวนี้ บ่อตัวนี้จำกันได้ไหมครับ ที่เมื่อก่อน โกเบโก้ HK06 มาขุดอยู่ที่มากันสองคนพี่น้อง มาแม็คโครคันเดียวนะฮะ แล้วก็เหงาแล้วมาเอาหกล้อดั้มแถวแถวนี้วิ่ง อ่ะ วันนี้ เขาไม่ได้มาเอาบ่อนี้แล้ว ทีนี้ก็เสร็จ เจ้า PC 120 คันนี้ดิ ที่จะต้องประสานงานต่อ ดูครับทาง นี่เสร็จจากบ่อนู้นมาลงบ่อนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ สงสัยตั้งแต่ เมื่อวานแล้วมั้งมาลงบ่อนี้ อ่ะดูครับ นี่ทำไง จะขูดก่อนหรือไง อ่ะ รถก็ต้องถอยลงมาทีละคันทีละคันนะ ทางวิ่งออกไปก็ สวนกันก็ไม่ได้นะ ต้องรอจังหวะกันครับบ่อลูกนี้ จะเข้าก็ต้องเข้ามาพร้อมกันครับจะออกก็ต้องออกพร้อมกัน ไม่งั้นมันมีที่หลบอยู่แต่มันห่างมันไกล อ่ะนี่มาดูโอ้ทางแค่นี้ ไม่น่าจะมีปัญหานะ โอ้โอ้อะไรมันดังแอด โอ้โห เกือบจะถอยชนแม็คโคร ขอนไม้มันหนุนไม่อยู่หรอก เกือบจะถอยขึ้นมาเหยียบขอนไม้นะที่รองไว้ โอ้ เกือบเลยเมื่อกี้นี้ ดีนะแม็คโครก็หันท้ายให้ อันนี้ก็หันท้ายให้ บ่อนี้รับรอง เอาลงลึกๆแน่ฮะ โอ้แถวนี้เขาขุดบ่อเยอะนะ1 2 3 4 5ทั้งหมด5บ่อนะ แต่ขุดเสร็จไปแล้ว4บ่อ เอ้ย3บ่อไอ้นี่บ่อที่4และข้างๆนี่อีกเป็นบ่อที่5แต่บ่อก็อยู่ประมาณนี้แหละเล็กบ้างใหญ่บ้างครับผสมผสานไป โอ้บริเวณนี้ที่ขุดเยอะจริงๆ นี่คันนี้ขับก็ไม่ใช่ใครครับ อาจารย์หน่อยเรา คนเดิมขาประจำ รถวิ่งกี่คันก็ยังไม่ได้นับเลยฮะ น่าจะประมาณ 5-6 คันนี่นะฮะ ทางอยู่ตัวแล้วแข็งแล้ว ไม่มีปัญหาหรอกครับ ตักก็ตักไม่เยอะไม่ใช่งานเหมา ขึ้นได้สบายอยู่แล้วฮะนี่กำลังจะล้วงลงลึกเลยนะ เจ้า BC 120นี่ หลังจากกวาดพื้นมาเรียบร้อยแล้วพื้นแห้งแล้ว โอ้มาติดๆกันเลย2 คัน โอ้เป็นดินดานสวยฮะ แถวนี้ขุดไปเถอะ ไม่เจอหินเหมือนกับบุญรอดกับดั้มTeam หรอกโอ้โหบ่อของบุญรอดกับดั้มTeam นี่ เจอแต่หิน ลงลึกๆลงไปเจอแต่หินอ่ะนี่ก็เป็นรถน้องใหม่ อีกคันหนึ่งนะเพิ่งออกมาครับ ฮีโน่ฮะนี่500ออกมาใหม่โอ้โหแป๊ดเลย เสียงแป๊ดเลยคันนี้ เดี๋ยวดูดิว่าจะแป๊ดไหม ต้องหลบรถเห็นไหมล่ะ ทางมันวิ่งออกได้แค่คันเดียวฮะต้องคอยหลบกัน คันสีม่วงนี่ต้องถอยมาก่อนให้คันนี้ออกไปก่อนครับ โอ้โห ขึ้นไปแล้วครับ โอ้วันนี้แดดร้อนจริงๆนะ ขนาดยังไม่บ่ายโมงเลย แค่สายๆเองแดดร้อนจริงๆฮะ ถอยมาครับถอยมาคันนี้ ฮีโน่เหมือนกัน แต่เป็นลูกชายเท่าแก่ รถแม็คโครขับเองครับ รถบริษัทเนี่ยจะมีอยู่2 คันนะ นอกนั้นรถร่วมหมด ทำอะไรอ่ะจะมาเดินดึง slope เลย แน่มีไม้วิเศษด้วย อันเล็กๆสงสัยเอาไว้วัดน้ำมันแน่ ว่าหมดไม่หมด ว่าเหลือเยอะไม่เยอะ ขอนไม้เล็กๆเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้ยังเสียวเลย ต้องหาใหญ่ๆกว่านี้สักหน่อย แต่มันก็ดีอย่างนะ เวลาเอาออกมันก็ออกง่ายไม่เหมือนเอาดินกองไว้ แต่ข้อเสียมันเล็กนิดเดียวครับไม้ที่นุนเนี่ย นี่มาดึง slope แต่งทางนู้น อ่ะเอาเข้ามาหน่อยมันห่างเกินไปเอื้อมไม่ถึง เอาถอยมาครับถอยมา อ้าว หลับในหรือเปล่า ถึงไม่ขยื่นสักทีอ่ะ อ๋อผมนึกว่าหลับใน บุญรอดนี่ก็แซวเขาไปทั่วเหมือนกันนะครับ แต่งก่อนแต่งด้านข้างให้ได้ก่อน แล้วค่อยล้วงลงลึก นี่นะครับถ้าคนไหนได้ติดตามบุญรอดจะรู้เลยว่าบ่อตัวนี้เจ้า HK06 เป็นผู้เปิดก่อนนะ มาจากถิ่นอื่นครับ มากันสองคนพี่น้อง เนี่ยแหละครับไม่มาคันนี้ก็เสร็จเลยเสร็จรถเจ้าถิ่นเลย รถเจ้าถิ่นประสานต่อเลยบ่อนี้ ที่ลงของคันนี้เจ้านี้เยอะ ดูเอาดินยังหมดไป 2-3 บ่อแล้ว ที่ลงยังไม่เต็มเลย ดินเปียกๆชื้นๆหน่อยก็เอาไปเถอะฮะ อะไรก็ได้ขอให้มันเต็มณตอนนี้ เดี๋ยวคอยดูเหอะพวกนั้นน่ะ ก็จะเอาไปหมดแหละทำไปทำมาน้ำไม่มีเลย ต้องกวาดออกหมดแหละ มันก็แห้งไปเรื่อยนอกจากฝนจะตกมาอีกนะ ถ้าฝนตกมาอีกก็เละ อ่ะพอแล้วเต็มแล้ว พอบุงกีแล้ว โอ้โหเหยียบพุ่งเลยนะ ไม่พุ่งไม่ได้ยังไม่ขึ้น ออกไปแล้วฮะเดี๋ยวต่อไปก็เป็นคันน้องใหม่ สีม่วงนะนี่ฮะเจ้าฮิโน่ฮะ กำลังถอยลงมา อ่ะถอยมาแล้วครับ หกล้อนี่เยอะจริงๆนะในพื้นที่ของบ้านบุญรอดนี่ ออกกันเป็นว่าเล่นเลย ทั้งหกล้อทั้งแม็คโครฮะ นี่ออกมายังไม่ถึงครึ่งเดือนเลยนะคันนี้ วันนี้บุญรอดก็พามาติดตาม ทีมงานนี้ฮะทีมงานสทนก กับเจ้า PC 120ได้เห็นการทำงานแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ บุญรอดสวัสดีครับ